กราบสวัสดีครับอินิจานายจ๋าวันนี้อยู่กับผมลูกพี่เมฆนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าตำนานที่ยังมีลมหายใจกับ ตำนานในโหมด Manager กับอาบังนิจานิจ๋า ซาเรมอัลดาซารีตัวนี้ยังคงดีเหมือนเดิมหรือเปล่าในโหมด Manager และ Head to Head วันนี้เราจะรีวิวทางด้านของอัลดาซารีกันนะครับ ตัวเลเวลเต็มตัวใหม่ล่าสุดนี่ตัวนี้ อ่า Strong Foot ห้าสามห้า Stamina เต็มหลอดเลยนะครับ แล้ว Skill Move สี่ ดาว ผมเปิดได้มาก็เลยเอามารีวิว Skill Boost เป็น speed นะครับ ซึ่งตัวนี้วิ่งเร็วมาก ดู speed สิจ๊ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจากนายจ๋า speed ต้นบวก สามสิบสอง แล้วก็ทางด้านของ speed ปลาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บวก สามสิบสอง โอ้โห บ้าบอเลยจ้ะนายจ๋านะฮะ แล้วดูครับการเลี้ยงบอล ball control agility อะไรดีไปหมด crossing ก็ถือว่าเยอะมากๆ vision ก็ดีนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยในอดีตผมเคยใช้เป็นตัวหลักใน Manager ดัน rank จนถึง top สาม top สี่ เลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขายังดีเหมือนเดิมไหม เราจะใช้เขาในแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เอาไปยืน แอล เอ็ม อ่า เพราะปกติผมก็ยืน แอล เอ็ม รอบที่แล้วเข้ามาเป็น แอล เอ็ม นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผิดก็ขออภัยด้วย แต่ว่า มันดีเหลือเกิน เล่นง่าย จ่ายบอลดี ครองบอลเยี่ยม แต่รอบนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมจ้ะอินะ อินี่จ๊ะ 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 ยังไม่ได้ดันแรงเลยนะจ๊ะ ว้าย เสียงชิบหายเลยรีวิวตอนนี้ ตกชั้นหรือไม่จ๊ะ โอ้ไม่ตกแล้ว รอดปะลุยครับ Manager อินี่จะดูกันเลยนะจ๊ะ อินี่ เออ ไปครับ เกมแรกของ อัลดาซารี
Aquí estamos y será bueno lo de hoy. Hoy tenemos fútbol y del mejor que pueden encontrar.
นะ พักดนตรีอินเดียก่อน
En esta cabina con Mario Alberto Kempes, Fernando Palomo.
คือโดยปกติแล้วตัวเก่าอ่ะ แทบจะไม่เสียบอลแล้วก็ไม่ขี้เลี้ยงเลย
Hoy tendremos un lindo partido
เล่นง่ายมากอะไรง่าย
central
มาก เดี๋ยวดูว่าเกมนี้
contra el Leeds United. Si nosotros estamos contentos por todo este público, me imagino el público que nos acompaña.
พอมันเป็นตัว ใหม่ร่างใหม่ เหมาะสมไหมสำหรับการเอาไป ยืนปีก นะครับ
Es un partido
ดูทั้งเรตติ้งตอนจบเกมแล้วก็รูปเกมตอนที่เล่นอยู่ในสนามนะครับ
para no perderse.
เราจะไม่ตัดสินจากเรตติ้งอย่างเดียว
Bernardo Silva. Calentamos la garganta, empezamos a gritar a ver qué pasa.
โอ้โหเทอร์สเตเกน ไม่ปัดบอลโหดจัง
Es un fenómeno Marc-André Ter Stegen.
อยู่มือเลย เปิดเข้ามา บัง บังอยู่ไหน โอ้โหคาโน
Ter Stegen lo salva.
น่ายิงอย่างโหด
La verdad que se la jugó
สองเซฟแล้วนะ
y ganó.
อินี่จะบังกูอยู่ไหนเนี้ย
Ahí está la ventaja.
โอ้ยคาโนน่าครับฮาฟอลเล่สวยจัดๆเลย
Vaya voleo, un Maravilloso en el momento justo.
หนึ่งศูนย์ก่อน เลยส่วนแผนที่
La verdad que la tajada del arquero fue muy buena.
หลายๆคนถามกันอยู่ว่าจะแจกไหมแผนนี้แจกนะจ๊ะ
Lo demuestra.
ทีนี้รอสักหน่อยนะ
Con tanta mala suerte
นาย นายรอสักหน่อย นะ
que no la retiene la pelota. Da rebote
เดี๋ยวแจกแน่นอน
y
สี่สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับเผื่อใครจะไปเล่นตามกัน
Entretenido hasta ahora, uno a cero estamos.
เพิ่งจะทำแผนนี้มาใหม่เลย เนี่ยอาดาซารีเนี่ยโดยปกติตัวเก่าก็จะส่งบอลดีแล้วก็
Pelé con el balón.
เล่นต่อง่ายๆนะครับโอ้ย
Bernardo Silva.
โอ้ย โดนชนกระเด็นเลย
Giovanni Lo Celso. Este es Sócrates.
เอ๊ะไม่ค่อยมีบทบาทเลยเกมนี้ เพื่อนไม่ขึ้นบอลให้
Ahí la juega Vinicius.
ว้ายเกือบโดน
Han recuperado en su propia área.
ไม่เคลียร์ทิ้งด้วยนะ จะปล่อยไว้ให้เขายิงเหรอ เรียบร้อย
Se viene.
เรียบร้อยเลย
¡Golazo! Increíble lo que ha hecho. Vamos a intentar disfrutar otra vez de este centro maravilloso.
นี่จ่ายบอลไปแค่ครั้งเดียวสัมผัสบอลไปครั้งเดียวอาดาซารีนะครับ
Fernando, otro resultado hubiera sido catastrófico por la, por, porque estaba muy cerquita del arco.
มีแต่กองหน้ากองกลางที่ดูจะดี
Hay tablas en el marcador, uno para cada uno.
มาขึ้นบอลทางขวาเยอะนะครับเกม นี้ บานาโดเลยได้ฉาย เปลี่ยนแกหน่อย เอ้ยมาแล้วอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะ
Ahí está alejando el peligro.
เมื่อวานผมเล่นไปสักสองสามเกมแล้ว อาดาซา
Ahora lo que se viene es un saque de arco.
รีเนี่ยจะเป็นปีกที่มุดเข้ามาอยู่ตรงหน้ากรอบเขตโทษเยอะมากนะครับ จะพยายามหา พื้นที่เข้ามาทำประตู
Ter Stegen en portería. Bastoni.
แต่ว่าเขาเปิดบอลดีนะ
Sócrates.
ที่สำคัญเลยคือปีกซ้ายเท้า ห้าทับห้า ช่วงนี้หายากพอ สมควร
Didier Drogba.
ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ แต่หายากที่แบบเล่นดีๆเดี๋ยวยังไม่ได้เล่น
Didier Drogba.
head to head นะ เดี๋ยวผมจะไปลอง head to head ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับ
Toca y toca por los costados. Quieren buscar un espacio. Vinicius Junior.
อุ้ย เกมนี้
Parece que el árbitro lo ha visto bien.
ครึ่ง แรกสัมผัสบอลไป
Será córner el último en tocarla fue un defensor.
แค่ครั้งเดียว แรงก็ไม่ได้หมดเร็วนะครับ มีแค่โฟฟาน่าที่ดูจะใช้พลังงานเยอะ
Gran frentazo y el balón que se escapa por nada.
เดี๋ยวดู สถิติซะหน่อย
La jugada había sido preciosa, Fernando, pero le faltó precisión.
สถิติอา ดาซารีจ่ายหนึ่งเองครับเนี่ยครับสัมผัสบอลแค่ครั้งเดียว
El árbitro que nos dice que San se acabó.
เกมไม่ได้ขึ้นทางด้านซ้ายเลยนี่สายหน้าเลยอาดาซารีบอกโอ้ยไม่ขึ้นทางกูเลยคลิปของกู คลิปกูให้กูเล่นบ้าง
Comienza ya la segunda parte.
ใครที่อยากดู ตัวอื่นก็ดูไปได้นะ
Espero, Fernando, que este segundo tiempo sea mejor que el anterior, ¿eh?
แต่อันนี้ผมจะเน้นอธิบายตัวอาดาซารีเป็นพิเศษ แล้วก็ work rate เขาเป็น high high นะครับท่านผู้ชมก็จะวิ่งลงมาเล่นเกมรับ ได้ต่ำพอสมควรแล้วก็
Que no llega bien, adivina el lateral.
ขยัน นะขยันจะลงมาเหลือเกินบางทีก็บุกไม่ทันลงเยอะ
Teo Hernández.
เออผมว่ายืนตำแหน่งไม่ดีนะ ยืนตำแหน่งไม่ได้เปรียบเพื่อนไม่ได้เปรียบ
Salem Al-Dosari.
เนี่ยมันไม่ค่อยพยายามจะเลี้ยงไปด้วยตัวเองนะครับ
Ruud Gullit.
มันจะเล่นชิ่งกับเพื่อนอ่ะดูครับจังหวะนี้ทำยังไง
Ahí está tratando de conseguir el espacio, moviendo el balón.
เปิดไม่ ผ่านครับ ส่งไหมเปิดเองเลย
Cantona.
Y con elegancia revienta la pelota.
โอ้ยอาดาซาดีว่าง
Cantona.
เอาเฮ้ยเอาผ่านไปเฉยเลย
Atento que se viene.
เอ้า อะไรวะน่ะ จ่ายยังไงให้มันผ่านไปได้วะเมื่อกี้
¿Quién se iba a imaginar que este jugador iba a sorprender de esta manera, eh?
เออ เออ ใครนั่น น่ะ
Dejó a los defensores pintaditos.
หวดผิดครับ สองจังหวะเองอ่ะ ตอนนี้ ที
Así están las cosas, señoras y señores, dos a uno.
่ อาดาซารีได้แต่งบอลจ่ายบอลเนี่ยสามครั้งเองมั้งเนี่ย สามครั้งเองครับ แต่ถามว่าตัวอื่นมันก็ไม่ได้โดดเด่นอ่ะ มันเด่นเฉพาะกองหน้าตอนนี้
Está reclamando compañía.
เฉยๆนะผมว่า แต่เกมนี้แกไม่ได้เล่นเลยครับ
Giovanni Lo Celso.
ไม่ค่อยได้เล่น เลย
Ahí va Cristiano. Y acá saben que no pasó nada.
เนี่ยเพราะแกพอลงไปช่วยเกมรับเยอะเห็นไหม
Ya entramos en el último cuarto de hora de partido.
บาง จังหวะก็ขึ้นช้า ไม่ได้สวนกลับขึ้นมาด้วย
Hasta acá llegó la cosa para el rival.
จะเป็นตัวพื้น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 อ้าวตัดบอลสวยครับเรียบร้อยดิแบบนี้
Sócrates con la bocha. Desde ahí no falla. Se vino Cantona.
แต่คันโตน่าเนี่ยเก่งจริงครับ เมื่อวานใครที่ดู stream ตอนสี่ทุ่มครึ่ง
Cantona no perdona.
จะเห็นเลยว่าเรานับรีวิวคันโตน่ากันเมื่อ
Y al final se dio, ¿eh?
วานเนี่ย ประมาณสิบ เกมไม่ใช่สิบเกมสิ
Muy bueno el trabajo en conjunto
เอ
y el gol prácticamente
่ อ ประมาณ แปดเกมหรือเก้าเกมนี่
abajo del arco.
แหละ
Hemos visto ya cuatro goles ahí en la pizarra, tres a uno.
ยิงทุก เกมเลยนะครับ แล้วมีหนึ่งแฮตทริกด้วยเมื่อวาน มีแฮตทริกให้ดูด้วย นานๆจะเห็นทีนะ
Hace bien la defensa frustrando el ataque.
แฮตทริกใน Manager เอาดูด้านซ้ายส่ง หน่อยอาราซาเลี
Ya solo tres minutos le están quedando al partido.
ย โอ้ย มึงเป็นที่รังเกียจของเพื่อนหรือเปล่า
Salem Al-Dosari.
เนี่ย การเลี้ยงการอะไรเขาจะไม่เขาจะไม่เอาตัวไปเสี่ยงกับการโดนแย่งบอลนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือ
Bernardo Silva.
ครองบอลดี
Se ha terminado el partido.
นะนอกนั้นยังไม่เห็นอะไรมาก
Los locales festejan ya la victoria.
ใครที่อยากดูรีวิวใน Manager นะ ย้ำว่าใน Manager เต็มๆ คืนนี้ เ จอกันนะครับ
Estaban como abarrotados los muchachos cuando
สี่ ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่งเจอกันได้
llegó el segundo gol.
จะ เล่นให้ดูทั้ง
Es lo que marcaba la diferencia
ตลอดทั้ง stream เลยสำหรับอาราซารี
y ahí volvió el alma al cuerpo.
นะครับ เนี่ยมันเรตติ้งอยู่ที่เจ็ดนะ จ่ายบอลสี่สำเร็จสี่ก็ถือว่าโอเคแหละ ดีเลยนะครับ ที่จ่ายเหนือกว่าก็มีโฟฟาน่าเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายสิบสี่ครั้งนะครับ กุลิตจ่ายพลาดหนึ่งครั้ง แต่ว่าก็มีประตูนะครับ นี่ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดู head to head หน่อยเพราะว่าผมคิดว่าใน head to head เนี่ยเก่งแน่ครับ เก่งชัวร์ไม่มั่วนิ่ม เพราะว่าดูจากค่าพลังแล้ว แล้วก็วิธีการเล่นแล้วนะ อ่ะลงแรงเลย ลงแรงใหญ่ไม่ได้วอร์มด้วยเนี่ย ผมยังไม่ได้วอร์มเลย ให้มันเห็นกันไปว่ามันเล่นได้จริงไหม บางทีลง unrank แล้วท่านผู้ชมก็บอกพี่ทำไมไม่ลง rank ผมถามว่ามันต่างกันยังไงนะฮะเป็นแค่รีวิวตัวละครนะบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะ เอาแรงไปเสี่ยงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเน้นไงเน้น ตัวนั้นเป็นพิเศษเราไม่ได้
Buenas noches a todos allá donde se encuentren.
เล่นเป็น ระบบทีมนะครับ
Hoy vamos a celebrar de una velada futbolística maravillosa, con excelentes condiciones por el clima de esta noche.
เอาวันนี้ลองดู แล้วเราเล่นแบบเน้นๆ ดู เมื่อวานใครที่ดู stream ผม บอกผมบอกไปแล้วนะว่าช่วงสองสามวันนี้
En la compañía del legendario Mario Alberto Kempes,
ห้ามซื้อตัว กองหน้ากับตัว
les habla Fernando Palomo.
กลางรุก เพราะว่าซี ดานแล้วก็
Hoy tenemos el mejor fútbol de este planeta.
ตัวตอเลสจะมาแล้วก็มาจริงๆมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดทั้งคู่เลยนะ
Sí, señoras y señores, junto a Marito Kempes, Fernando Palomo en esta cabina de transmisión.
เฮ้ยเอาเชียร์แล้วไง เอา
Esto es especial. La verdad que tenemos por delante dos equipos con un ataque espectacular.
โอ้ ย
Así que cuidado con los contragolpes.
เกือบแล้วครับ สายไม่ติดเมื่อกี้
Buena intercepción. Bernardo Silva está transitando el perímetro del área, buscando un espacio. Paciente trato del balón.
เอาดาวซารีโอ้โหยิงอย่างคมท่านผู้ชมเอ้ย
Me parece que hemos visto el primero del partido.
เฮ้ยเติมเก มดีมากครับ จังหวะหาช่องเติมมา
Fíjate, Fernando, vamos a verlo con tranquilidad y cuidado que no pase por el defensor, porque si no,
ชิปหายแล้วไง แบบนี้ไม่ แดงเหรอตลาด
pega en la cabeza y retrocedemos un par de metros.
นี่ผมเน้นเป็นพิเศษ นะผมจะไม่แบบ
Y acá seguimos con el partido uno a cero.
วัดที่อัลดาซารีตัว เดียวนะครับ
Este es para Holland. Ha mandado la pelota lejos de su área.
โอ้ยอันนี้จ่ายผิดเองนึกว่ามันจะจ่ายที่โฟฟาน่าเมื่อกี้
Esa pelota es de Gullit. Holland. Holland y su chance.
โอ้โห เหี้ยเอ้ย
Se van todos arriba para buscar el empate desde el córner.
เกลียดไอ้รูปแบบนี้มากเลยจะกันยังไงจิกจิกจักจักจิกจิกจักจักอยู่เนี่ย อุ้ยเชี่ยโอ้ยทันเนี่ยดาซารี่
Dentro del área llegó a barrer con el cuchillo entre los dientes.
บัง
Salem Al-Dosari.
บังจ่ายบอลโอเคอยู่นะ
Pelé con el balón.
ยึกยึกยักยักยึก ยึกยักยัก
Esta no la puede fallar.
เนี่ยกูยึกยึกยักยัก บ้าง
Brillante lo que ha hecho este jugador. El peligro se aleja.
อืม โอ้แล้วก็จังหวะเพรสซิ่งก็ดูน่ากลัวนะบัง
Zidane. Benzema. La tiene Lev Yashin. Bernardo Silva. Esa pelota es de Pelé. Bernardo Silva.
เอ้าสวิต ตัวทำไมวะ
Terminó perdiendo la pelota.
กำลังจะหลุดเข้าไปเออ
Erling Braut Haaland. Ruud Gullit que se queda con el balón.
เอ้าเฮ้ย
Llegó a poner fin al juego.
สวิตตัวสองทีแล้ว
Ahí está el silbato que nos indica que se ha terminado el primer tiempo.
ไม่รับบอล เชื่อมออกไปเลย
Sin distracciones, nos vamos metiendo ya al arranque del segundo tiempo.
ความผิว ความผิวเป็นไง ความผิว เอาเรื่องอยู่นะ
Ese es Cantona.
โอ้ย
Holland. Esta puede ser buena, transporta bien el balón. La puede clavar Holland. ¡Qué manera de atajar el balón! Habrá un hombre de refresco para este equipo.
ต้องโดนให้ได้ผม ส่งบอล ไปบาง บางส่วนกลับบาง
Salem Al-Dosari.
ชี้อย่างเร็ว แซงไหม หยุดทำไม วะ
Maravillosa acción defensiva.
ตรงนี้ให้บางผิวๆไปเองดีกว่า
Holland. Un balón.
หวย เอ้
¡Otra para Benzema!
ยมันสวิตช์ตัวอย่างนั้นได้ยังไงวะ พังเลย
¡Qué partido!
มันสวิตช์ตัวลายกองหลังมาขยับครับเมื่อกี้
Ni con un lazo lo pueden agarrar. Una carrera impresionante. Y está solito para marcar el gol.
ลูดิเกอร์มัน ขยับขึ้น พังเลย
Hay cambio ahora y vamos a ver cómo esto llega a impactar el trámite del partido. Y la pizarra por ahora uno a uno.
สงสัยต้องเน้น ทิ้งขว้างโอกาสไปเยอะเกินครับ
Ahí tiene a uno al lado. La tiene Nkunku. Atento que se viene. ¡Gol! Pero qué digo gol, fue un golazo.
Le pegó Fernando con alma y vida, ¿eh?
โอ้โล่งๆเลยลูกนี้
El arquero, nada que hacer.
ไปเน้นบางเกิน
Ahí el resultado y una ventaja a la que le queda poco tiempo para ser aguantada.
บาง บอกบางไม่ไหว
Y bueno, con tanta insistencia, al final cayó.
Havertz. Este es para Ibrahimovic.
เอ้า
Impresionante, simplemente impresionante.
ทำไมเกมนี้มันเอ๋อจังวะ สกัดบอลไปหาเขา นึกว่า killer pass เมื่อกี้ โดน
Ahí va Zlatan.
โอ้ย เซฟ
Es una sensacional tapada. ¿Y qué tal si desde el córner lo empatan? Pudo cortar la jugada.
โอ้ อะไรวะเนี่ย กดส่งมันไปเปิดทิ้งเลย
Quedan ocho minutos por jugarse. Ahí recupera la pelota en su campo y con esto la tranquilidad.
ไป บัง ไปแล้ว บังไปแล้ว บังหลบแคมเบล บังหลบมาดินี่โอ้โห
Ahí va y busca mover la pelota.
บังจะยิงเอง
Tres minutos más le está sumando el árbitro.
เฮ้ยเอาเรื่องนะ ผมว่าผมว่าพิ้วกว่า พิ้วกว่าไอ้พวก
La recibe Ibrahimovic. Se termina el partido.
แรชฟอร์ดนะ
Qué gran victoria para este equipo en ese encuentro.
หมายถึง skill แล้วก็
Hay que sacar
เล่นได้ทั้งเกมด้วย
porque en estos dos equipos que trabajan
นะครับจบเกมบังเหลือนิดหน่อย
bien,
นะแม้แม้แม้ว่าเราจะเน้นเน้นบังเป็นพิเศษนะ
ganador saca.
แล้วมีประตูด้วยนะเกมนี้
Esa definición.
มันไม่ดีตรงลูกลูกยิงนะ ผมว่าไอ้ลูกเนี้ยที่บังดีเนี่ยคือจังหวะการหาช่องเติมขึ้นมามากกว่าครับดูครับดูครับ เนี่ย อันเนี้ยลูกเนี้ยคือเท้าซ้ายห้าด้วยไง ยิงได้คม ถ้าให้เรตติ้งสักเต็มสิบผมคิดว่าตัวเนี้ย head to head อยู่ที่ประมาณ แปด ถึง แปดจุดห้า ส่วนถ้าเป็นใน Manager ผมให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ยังไม่ได้ยังไม่ได้เห็นผลหรือว่าการฉายแววสักเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คืนนี้ถ้าใครอยากจะดูทางด้านของ Manager สำหรับ Al Dawsari เพื่อเป็นการตัดสินใจก็เจอกันได้สี่ทุ่มครึ่งเหมือนเดิม วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วอินิจ้านะจ๊ะ